มาพื้นที่ไร่แบบปิดกั้น ปิดเลเซอร์แล้ววิ่งไป ได้ยินเสียงปืนแล้ว โอ้ยาอันนี้นี่หว่า ปิดเนียนๆเลย ผมจะเล่นเหมือนแบบที่ผมเคยเล่นที่ผ่านมานะก็คือแบบปกติแหละ มีระเบิดมือเปล่า ไอ้ ระเบิดตัวรอดนี่หว่า โอเคกำลังดีเลย กุญแจราคา 3,000 กระเป๋ายิมดูซิมีอะไร น้ำสับปะรด มีใครดักไหมไม่มีนะ เจอของดี ดูซิว่าพื้นที่ ปิดกั้น เขาเก็บอะไรวะ จะระยะไกลซะด้วย ยังไงช่างเถอะ เป้าหมายผมก็คือฟาร์มไปเรื่อยเจอก็ยิง และสิ่งต้องการแล้วก็ถอนกำลังลูกเดียว ของดี กล้องวงจรปิด ว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะเพราะว่ามียา2ชุด ถึง2ช่องซะด้วย มันจะเลือกของมูลค่าที่มันมากกว่า 2,000 ขึ้นต้นนะ ถ้าเล่น ปิดกั้นอ่ะ อันนี้ราคาขั้นต่ำที่ 1,000 ว่างเปล่า มีเงินให้เก็บด้วย โอเคเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วก็เดินทางต่อ เราจะไม่รีบแล้วกันนะ เรารีบไม่มีเรื่องแน่ เห็นเหรอ เหมือนเสียงจากระยะไกลอยู่นะ กระสุนเจาะเกราะเลเวล3นะครับ หมวกเลเวล2มันเจาะเข้าอ่ะบอกเลย ก็มีของดีเหมือนกันนี่หว่า ผมจะเลยแค่ของมูลค่าที่มันเราสามารถแบบ กลับไปแล้วมีชีวิตได้อะ เอ้ยกลับไปแล้วรอดอะ โอเคเปิดประตู เพิ่มเลย โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยเพราะว่ายิงโดนแค่ส่วนเกราะเท่านั้น รีโหลด บรรจุ โอ้ของดีทั้งนั้นเลยเว้ย ใส่ให้เต็ม อันนี้คือมันก่อสร้าง สว่านกิน4ช่องเลยเหรอ <laughs> ของมูลค่าดีดี แต่ก็ต้องเตรียมละ ฉีด ไม่ใช่ยาพิษแน่นอน พอเราสดจะได้แบกของได้นานขึ้น เอาละ น่าจะเตรียมถอนกำลังได้แล้วล่ะ เจอของที่สมใจอยากละ หรือถ้ามากกว่า1ชิ้นราคา 2,000 นี่ผมก็เอานะ อันนี้ 2,000 ราคา 4 ราคา 8 <coughs> ผมต้องถอนกำลังอย่างปลอดภัย โดยไม่มีเรื่อง ทำไงต่อดีวะเนี่ย แป๊บนะ มีความจำเป็นว่าต้องโยนทิ้งไว้ละ ใครเจอก็โชคดีแล้วกัน แต่สิ่งต้องการละแต่ถอนกำลังได้ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอากระเป๋าใบ เบลเลอร์มา ที่เราถอนได้ เป็นละ อีกไกลเลย เท่ากับว่าเราก็มีโอกาสเจอทหารรับจ้าง วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้พอดี เราก็ต้องระวังด้วย ไอ้ตอนยิงทหารติดอาวุธก่อนหน้านี้ผมน่าจะเล็งที่หัวนะ เพราะว่ามันเจาะเกราะได้ มีเสียงจากฝั่งซ้าย เท่าไหร่วะเอ่ย 1,400 แล้วครับ เล็ง นี่เคลียร์ เมื่อกี้ยิงไม่โดนเหรอ สงสัยปืนสโคปกากไปหน่อยมั้ง ไม่ผมว่าปืนไม่ดีแหละ เข้าหัว ตามเส้นทางแบบปกติเพิ่มเติมคือมันจะยากขึ้นนิดนึง ถ้าจะเจอเข้านี่สิ่งที่ผมต้องเล็งก็คือเล็งที่ขาเท่านั้น ต้องกลับไปให้ได้ ว่ากระเป๋าเราเต็มไม่ได้แจกกระเป๋าใหญ่มา มีกระสุนแบบ เจาะเกราะไหมนะ 5.56 โอ้โห มาถึงก็เจอของดีเขาให้เลย ว่า ต้องได้ใช้แน่ๆ ดูทรงละ แต่ใช้เวลากลับนานอยู่นะ เอาละผมคงต้องได้โยนปืนกระบอกนี้ ใส่เข้าไปใน ช่องกระเป๋า พื้นที่ก็ไม่พออีกงั้นก็ต้องอันนี้เนาะ ผมโยนปืน sniper กระบอกนี้ทิ้งเลย ใครโชคดีก็เอาไปเลย แจกของครับ <laughs> ผมโยนทิ้งเพราะว่าลดน้ำหนักนะ แต่มันก็หนักอยู่ดี ผมทิ้งเลยแล้วกันปืนกระบอกนั้น ผมไม่เสียดายละรู้สึกว่าประสิทธิภาพของปืนนั้นมันรู้สึกไปทางแย่นะ เมื่อกี้ผมเล็งที่หัวนี่มันวืดไปหลายนัดอยู่เหมือนกัน <coughs> ไม่น่าเอามาเลยวะ มีแค่ M4 กระบอกนี้กระบอกเดียวก็น่าจะโอเคแล้ว <coughs> ต้องระวังทหารรับจ้างให้ดี อาจจะไม่ได้แวะตรงคอกม้าตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นที่ลงนาเนาะ น่าจะไม่ได้แวะละ ผมต้องถอนกำลัง มี status ทรหดกำลังจะหมดละ ที่ถอนกำลังดันมีที่เดียวซะด้วย ต้องวิ่งต่อไป ว่ากระเป๋าก็เต็มแล้ว ตรงนี้ก็มีนะ น่าจะมีทหารรับจ้างอยู่ที่นั่นน่ะ ว่ามีกุญแจไง ต้องตั้งชื่อคลิปว่า ปฏิบัติการพื้นที่ไร่ปิดกั้นแบบย่อมเบา <laughs> ไม่เข้านะครับ ถ้าผมจะเข้าผมต้องมีเพื่อน เพราะว่าพื้นที่ปิดกั้นมันเล่นยากพอสมควรเลย ทนอีกนิดเขาจะไปถึงละ เจอก็ยิง ที่ เห็นปืนชัดเจนมาก โอเค ภารกิจสำเร็จ ได้แล้ว ผมทิ้งปืน sniper กระบอกนั้นทิ้งไปแล้ว มันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะไร้ประสิทธิภาพนิดนึงตรงที่ระยะการยิง ยิงโดนหัวแต่ไม่โดนเลย โอเค ผมใช้เวลาทั้งหมด 13 นาที 54 วิ มาดูผลสรุปกัน สรุป ของมูลค่าที่ผมไปลงพื้นที่ไร่แบบปิดกั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 87,000 ถือว่ายังน้อยอยู่นะ โอเค จบคลิปละ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ หรือฝากกด Subscribe ด้วยก็ยังดี ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม